อืมพี่น้องเอ้ยเปิดมาก็เจอสะจ่อยย่อพระโตกสิอาเกตสิเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า หลังจากที่กินแล้วพี่น้อง กินส้มมะขาม กินตำข้าวปุ้นแล้วกินข้าวกินข้าวแล้ว กินส้มมะขามต่อ
โผดโผนะเฮ้ย
สิเก็บไปล้างพูนมะขามกะ
สิเก็บไปล้างบาดนี่พี่น้อง ป้า
เต็มกระตา
สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพอๆกับ
สบายดีพี่น้อง
พอๆกับเฮาคือเก่าแล้วกับทีมงานบ่าวฝั่งลาวคือเก่าเนาะ
บ่ได้ไปไสอยู่นำกันคือเก่า
บ่ได้ไปไสอยู่โนนสูงนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละคืนแต่ละวันอยู่นำกันอยู่นี่
เออ
บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย จะได้ก็อย่าถิ่มอย่าป้ากันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดได้ได้แหละ
ขอบคุณหลายคนที่คิดฮอดคิดถึงกันเด้อ
แม่นขอบคุณหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันเด้อจ้ะเด้อ สิไปล้างบัดนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากกินมาหลายๆอย่างเลย ทำอะไรกันคะ ป้าเคยละ
สบายดีพี่น้อง
เจ้าบ่คือรถหลายแท้บ่
บ่แม่นอันเจ้าอันขายรถมือสอง
เจ้าขายรถมือสองติ
สงสัยสิเปิดร้านขายรถ อันนี้บ่แม่นมือสองดอกระดับมือแปด
มือแปด <coughs> ป้าเต ล้างถ้วยซอยสะจ่อยมาเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย กองกือกันอยู่ เฮ็ดแล้วกินแล้วก็ต้องล้างพี่น้องเอ้ย แนวมันพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเอาเทใส่กระต่ายของเก่าเด้อเฮ้ยมะขามนะเฮ้ยไว้ใส่ต้มใส่นั่นใส่นี่ ไปพี่น้องล้างถ้วยใส่กันก่อน มึงยำยังก่อน เอามาถ้วยตัวนี้ ทำมาเลยทำมา
กินแล้วก็ได้ล้างแล้วบัดนี้จอยเลย
เราข้ามันอยู่ได้นะคะ
จอย จอย นั่งข้างๆเขาพี่ดิเอาตั้งมาพี่นั่งข้างๆเขา นั่ง
เห็นขาดเลยเบิ่งข้างใน ทุกคนเบิ่งเองดูเห็นขาดลูก เน่าเลย ตีลังกาบึ่มโดด
หลังจากที่กินแล้วก็จังซี่แหละพี่น้องกินแล้วต้องล้างเด้ นี่แหละอันส่วนใหญ่ก็เมียทีมเฮาแหละที่ประจำอยู่ครัว
สองสามคนแต่ว่า
โดยเฉพาะสาวจ่อยสาวจ่อยแล้วก็บ่ได้เมื่อนอนบ้านนอนเรือนดอกพี่น้องเมื่อแต่อาบน้ำ
แล้วก็มา
เปลี่ยนชุดแล้วก็มา ส่วนใหญ่ก็ประจำที่อยู่บ้านหลังนี้
แมน
ซื้อมันชินนาวพี่น้อง
อืม
ไล่โลดกูลูกแหละ
ซื้อมันชินนาว
มาซอยเฮ็ดกินซอยล้างถ้วยล้างชาม
ปลา
อิ่มยังจ่อย
กินไปวัดนะ
กินเบิดสามอย่างพี่น้อง กินตำข้าวปุ้นแล้วมากินข้าวกินข้าวแล้วกินส้มมะขามต่อ
ทางขาวเนาะ
โอ้จะเจอทางเก่าอ่ะจ้ะ หนาวเลย
อย่างไร
แดกไล่มาค่ะ กูว่าจะไปซื้อมาสู่กินอยู่บ่มึงกินอยู่บ่
เนาะ
เนี่ย เนี่ย
มึงกินน้ำกูอยู่บ่
เนี่ย
นี่แล้ว
อืมมันแรงกิน
มึงไปกินต้มเถอะ
มันแรงกิน
มึงได้อยากกิน
เออมันไม่อิ่มนะ
ตอนนี้อิ่มละ
อืมเอาข้างกลาง
กลืนบ่ลงหวะ
กินบนลงไปหน่อย
แต่เขาขายกาแฟอยู่บ่เฮ้ยเธอไป
หมอนี่
เด้อ
โอ้ยไอ้ที่จะซื้อหมูหากันยังไงแค่อะไร
กินเสร็จแล้วต้องล้าง แล้วกินแล้วนะวี่ถิ่บ่เฮ้ย
อืม
อืม
กินแล้วก็ล้างนะ
มันน่ากินยังไง
จะบ่มีหยังกินเลย
ป่ะ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ยังบ่ได้
มื้อแลง
แรงพอดี
ยังบ่มีเมนูเด้อมื้อแลงเพราะว่า หมูก็เบิดกบก็เบิดแล้ว แต่เก่าก็สิเป็นหมูอาหารหลัก
ไม่อันนั้นหรอวะ มันจะพกว่าแมลง
อืมบ่ แต่ก็มีแต่คนในไทเรือนเรา
ไอ้คนนั้นห้าตัวให้มันควรนะ ไอ้คนนั้นมาห้าไม่ให้ละตัวนะ
งามบ่
ไม่ให้อะไร อืม
งามบ่
อิหยังจอย
ผัวคนที่นั่งอยู่โต๊ะเฮานั้น
เออ
มึงเห็นแล้วบ่ผัวมันว่า
เอ อ อิหยังอย่าบอกว่ามักผัวเขา
มึงหมายผัวมันบ่
มาเลยเป็นในเพจเราเลย
อิจฉาเขาอยากมีคือเขาว่าซั่น บ่จ้อย
เออ
คือบ่ถามเลาว่าเลาไปหาเอาอยู่ไส
ลืมทาง
คือบ่ให้เลาติดต่อให้แหน่
ลืมทางซะ รอรอ
เจ๊น้ำจะด้วย
อ่า มันได้มากคือ เฮ้ยแสงขึ้นหาแล้ว
กูว่า
เอา
ว่าซะจ่อยเอาไปชวนเขาหาคืนหาหลอด
เห็นผู้ใดก็อยากไปทั่วนี่ก็ดี ยังบ่อิ่มติจ้อย
เออ อร่อย
ได้หวยเหรอ
เออ
เออ
เขาว่าเขาบ่กิน
สะจ่อยซื้อชวนเอาคืนหาหลอดพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แต่ยังพอหมดแล้ว
นี่นะ คือหาหน่อยหน่อยโพดเนาะพี่น้องเลย
เออบ่คุ้มดอก
อยากได้เท่าไรอยากได้พันบ่
อืมให้ที่หาได้มันมัน นำนำลาย
เออพี่น้องเอ้ย
เอา
เอาอีเหน่ามึง
พอได้ยินแล้ว
มันสิติดไปเลยนะ
มันจะพอใช้ได้ยินบ่
สะจ่อยส่วนเอาเขาขึ้นผัวเขาขึ้นหาหลอยว่าซั่น
อยากผัวเขา
ผัวเขาแล้ว
อยากให้คืนห้าร้อย อย่าเว้าให้เมียเขาได้ยินเด้อจ้อย
บอกไปแล้ว คิดว่า จะกินอะไรนะหมดแรงเนี่ยใครกินกาแฟมันอิ่มเลย
กูบอกกูบอกเฮ้ยซื้อนมมาได้
ฮะ
ผมไม่มีกัน
ซื้อนมมาส่งกาแฟ
อืม
สองสองกระป๋อง
มาส่งกินเองวะ
ต้มกินเองให้เด้อ กาแฟเขาอยู่ใส่สั
ยังอยู่ในตะกะ กระตาล่ะ
ฉันน่ะเป็นอะไรสีส้มเอง
สิกินจักแก้วละจ้อยมื้อนี้ฮะ
จ้าจมูกพี่น้อย
มื้อละสามสี่แก้วเต็มๆมาเถอะป้า
จมูก
หมอยังเจอบ่ได้ล้างบ่เดียวละดาดจัง
หมกต้มปลายังเหลือตอนหนึ่ง
ปลา
อันนี้ก็ต้มกบเหลือตัวเดียว
กบ
อันนี้ก็ซุปมะเขือ
เฮ็ดดังเด้อเฮ้ย เดี๋ยวก็คอยเฮ้ย อันนี้ก็ย่างเลยพี่น้อง ดาดหมู หวนนะหอยเด้อจอย อะไรพี่น้องเอ้ยก็สิเขาเก็บผ้าไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้องบ่มีหยังหลาย กินกันไปสองสามอย่างแล้วก็มาล้างเนาะสิมีหยัง ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ คอยอยู่ด้านเฮามาถึงมื้อนี้เนาะ ผู้ใดถือเสียมนะเฮ้ยสะพอน ผู้ถือเสียมอย่างลงส่งผู้ คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยต้องผากส่องให้เองบ่เฮ้ย
ผักซ่อนนะ ผักซ่อน ใช้ได้ด้วยพี่น้อง
ผากเบิดสุคนไหม
ครับสำหรับบอยบ่มี
อืมอืมเอาอืม
เคยลาพี่น้องเอา
อืมโผนึง
ลายส่องให้บัตรนี่
ได้ครับ แล้วก็แชร์ไปพี่น้องเลย
เอ้ก็แล้วก็แซ่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย หากแล้วก็หลบเป็นแฟนทุกท่าน กอดพัวเขาแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิลาคลิปก็มา
กอดหมูพี่น้อง
มาเจอของดี
กอดหมูฮักแห้งเธอพี่น้อง
ส่วนเขาเอาคืนหาร้อยว่าซั่น
หอมแก้มพร้อมที่
หอมแก้มด้วยจอย
พอ น้ำวาว
มาโดอาบมาหมาด
คือนะพี่น้องเอ้ยเจ้าได้ก็ล่วงไปทั้งหลุมไปแล้วปุ๊
ล้างศอกกับเคยกับลังเด้อ
บ่ได้เลย รวมทั้งลุมบ่ได้เลย สอกกลับเนาะ
<laughs> เฮ้อได้กอดก็มีแห้งว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คักอยู่ดอกร้านเคย เพิ่นน่ะหากินแต่ผัวก็ดอกเพิ่นน่ะพู้น เพิ่นบ่กินได้ผู้บ่าวว่าซั่นมันกินยากบ่จอย
กินยาก
กินผู้บ่าวมันกินยากบ่
กินแซ่บพี่น้อง
กินแต่กินแต่ผัวเขา
หนึ่ง
อืมหนาวมึงไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ
บ๊ายบายจุ๊บๆพี่น้อง
มาดิ